แม่นอ๋อมแอมบอก
บ่บ่แม่นครับ
เฮ้ยนั่นว่าแม่น เอาหมดเลยค่ะ ว่าแม่นอ๋อมแอมได้ไง เอาหมดเลย
เอาเบิดจังได๋มีเงินห้าสิบบาทหกสิบบาทนึง
เข้ามาสิ
โอนค่ะ
ค่าอะไร
นั่น
รับโอนได้ค่ะ
โอนก็ได้
บ่เอาสองไม้หั่นล่ะ
ไม่สองใหม่ก็ว่าเยี่ยม ข้าหอดแถวโกนจับซ้ำเนี่ย เอามา เนี่ยอันนี้
ยังไงเดี๋ยวล้างให้ค่ะ
โอ้โห
ฮะ
บ่
แมนเพิ่นว่าบ่แมน
เอาสามไม้แล้วมันสิอ้วนนะมา
เอาเพิ่นว่าเจ้าเป็นออมแอมว่าซั่นแม่นติ
มันบ่แม่นประเทศใดพาว่าเดี๋ยวนี้
เอา ออมแอมพะนะ
ใช่
เออสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาไข่ปิ้งค่ะ หมดเลย เหมาหมดเลยเหรอ ใช่ค่ะพี่แก๊ปเลี้ยง ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ไม่ต้องมาทำท่าไม่ได้ยินหรอกเอาไข่เอาไข่เอาไข่กันเปล่า เอาเอาจริงๆนะเนี่ย
เออเอาเลย
หมดนะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
บอกเลยรู้จัก
มันเป็นไข่อะไรน่ะพี่แก๊ป
ไข่ตุ๋นเครื่อง
อันนี้ไข่อะไรคะปิ้ง
ที่ชอบ
ไข่ต้มเครื่องเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าอันนี้เอามาปิ้งเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกำลังจะขึ้นงานนะครับผมตอนนี้อยู่กับซื้อโป๊ยไก่นะครับผม เป็นไงบ้างกลับบ้าน ลูกเห็บตกไหมอ่ะ
คิดถึงหนูเหรอ
ไม่ได้คิดถึงแค่ถามว่าลูกเห็บตกไหม
คิดถึงหนูเหรอ เอ้า
เออมันเป็นคำถามไงลูกเห็บตกไหมหรือช่วงนี้มันฤดูฝนไง
ฝนตกก็แปลว่าคิดถึงเหรอ
อันนี้ลูกเห็บครับ
คิดถึงหนูเหรอ คิดถึงพูดแบบนี้ เจ้าหนู เมื่อยปะ
มาทำไม
อ้าวใครบอกให้มา
ใครบอก
ถามทำไมว่าอยู่ไหนแล้ว
มาทำไม
เมื่อกี้
ไม่ต้องการ
เฮ้ยบอกคืองั้นงั้นจะกลับ
ต้องการกำลังใจ ถ้าเปลี่ยนเป็นแม่กับ พ่อจะดีกว่า
งั้นกลับนะ
ไม่ มาแล้วก็ต้องมาเปลืองน้ำมัน
เหนื่อยไหม เหนื่อยปะ
เหนื่อย
นวดให้ไหม
แต่ไม่เหนื่อยแล้ว
เหรอทำไม
เพราะมีแม่กับพ่อในหัวใจไง อย่ามาสำคัญตัว
หอมหอม
เนี่ย
ผู้ใดปัดแก่ไปเธออย่าหล่อน
ปัดเองตลอด
อุ้ยว่าเป็นลิงบาบูเนาะคุณน่ะ
เอาจะสวยแล้วแฟชั่นขนาดนี้
อันแฟชั่นฉันว่าอันแก้มแดงๆเลย
แม่ เป็นแฟชั่น
ว่ามันไปส้นสั้นเถียงหน้าผู้ใดว่า
พี่แก๊ป
อะไร
วันที่สิบเก้าเรามีงาน
ก็บอกแล้วชีวิตเรามันเกิดมาเป็นคู่กัน
งานดี
คู่กันในการทำงานเราขาดกันไม่ได้
อ่า
ต้องยอมรับในจุดนี้
สายนั้นเมื่อวานหมาตัวไหนพูดบอกว่าเลิกจิ้นไปเลย
หมาตัวไหนอ่ะมันตายแล้วมันตายแล้วหมาตัวนั้นอ่ะ
อะไรนะคะ
เสื้อ เสื้อผมไปไหน
คุณนายคุณนายไปไหนคะคุณนาย คุณนาย คุณนายจะไปไหนคะ
ทีมเนื้อกับทีมเนื้ออยู่ หาเสือบ่พอ
เอาเขาบอกกดสั่นตัวห้าขวบ
คือพี่หรือพี่หยิบผิดตัววะ
เขาเอามาให้แบบนี้
สลับกันเหรอ
ใช่เหรอ
มีข้าวซอยไหมคะ
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะมีได้ไง
อยู่ที่เหนือมันก็ต้องมีปะ
มันร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่เหนือมันก็ต้องมีข้าวซอย แล้วก๋วยเตี๋ยวเผื่อเขามีอ่ะ ทำไมต้องมาขายด้วย
จะทำไมแล้ว
เลิกจิ้นไปเลยไหม
แล้วจะทำไม
แล้วจะทำไมล่ะ
แล้ว
เอาสิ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 
แล้วจะทำไม
เอาสิเอาสิเอาสิ ไม่ ไปนั่งตรงนู้นเลย
โอ้
ไป ไปซิไกลๆนู่น
แต่เก้าอี้เฉย
ไปซื้อไอติมให้เลย นั่นไอติมไปซื้อให้เลย เร็วๆ
วันนี้นะครับผมก็เป็นวันของเรานะครับทำให้เต็มที่นะครับทุกคนสู้เพื่อบ้านสิงห์เอสพีคสิงห์เล็กคอร์ดนะครับมา สิงห์เอสพีคสู้ ไป